ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูเกี่ยวกับระบบภาพบ้างนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ มีลูกค้าหลายๆที่นะครับทำห้องประชุมแบบ Zoom Meeting Google Meet ต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็น solution ที่เรากำลังจะไปติดตั้งให้ลูกค้านะครับ ก็เอามารีวิวให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ ก็คือจะมีตัว ATEM Mini นะครับ 1 ตัว แล้วก็จะมีตัว Extender นะครับ เพราะว่ากล้องเนี่ยจะติดอยู่กลางห้องประชุมนะครับ Extender ตัวนี้เป็น HD Base T นะครับ ระยะส่งเนี่ย 70 เมตรนะครับ ส่วนกล้องเนี่ย กล้องเป็น PTZ นะครับ PTZ ของ Nexis นะครับ ตัวนี้นะครับ ซูม 10x นะครับ ครับผม แล้วก็ตัว Extender เนี่ยระยะ 70 เมตรนะครับ ตัวนี้ กล้องตัวนี้เนี่ยไม่สามารถไปใช้กับ Extender ทั่วไปแบบอื่นได้นะครับ เนื่องจากเฮิร์ตของกล้องนะครับ ถ้าไปใช้เนี่ยบางทีภาพอาจจะไม่ออกนะครับ ต้องใช้ กับตัวที่เป็นรุ่นของเขาโดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งทางเราก็เลือกให้ลูกค้าแล้ว แล้วตัวนี้มีส่ง IR ได้นะครับ ก็คือจากอยู่ในใช้รีโมทเนี่ยในห้อง control นะครับ ไม่ต้องไปจ่อที่กล้องนะครับ ก็สามารถทำ pan tilt zoom ได้นะครับนี่นะครับ ผมไม่ได้เอารีโมทไปจ่อที่กล้องเลยนะครับ เห็นไหมครับ pan tilt ได้นะครับ แล้วซูม 10x เนี่ย ค่อนข้างชัดเลยนะครับ เห็นถึงตัวอักษรเลยนะครับ ตัวอักษรที่อยู่บนกองตรงนู้นเลยนะครับ ค่อนข้างไกลนะครับ ซูมได้นะครับ ตัวนี้ผมก็ใช้ IR นะครับ ส่องอยู่ในห้อง control นะครับ ซึ่งเราสามารถเนี่ยครับ pan tilt ได้หมดเลยนะครับ ก้มเงยนะครับ ก้มเงยนะครับ ก้ม ซูมได้นะครับ ตัวนี้ตั้ง position ได้เหมือนกันนะครับ แต่เป็นแบบ manual นะครับ manual นะครับ ครับ ความละเอียดเป็น Full HD นะครับ กล้องตัวนี้ไม่ใช่ 4K นะครับ ก็ใช้ต่อเข้ามาที่ ATEM นะครับ
ครับผมก็ จะพามาดู เจ้า กล้อง PTZ นะครับ ของ Nexis นะครับ ตัวนี้ผมอัดผ่านเจ้าตัว ATEM Mini นะครับ อัด เป็นภาพจากไฟล์ของกล้องโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็จะให้ดูว่าการทำงานของมันนะครับ คือซ้ายสุดขวาสุดเนี่ย 180 องศานะครับ นี่ผมหันซ้ายสุดก่อนนะครับ ลอง ครับขวาสุดนะครับ โดยใช้รีโมทควบคุมนะครับ ความเร็วนะครับ ความ smooth นะครับ ให้ดูนะครับ กล้องอันนี้ up down นะครับ ขึ้นลงได้กับ ประมาณ 90 นะครับ ตัวนี้ 90 น่าจะประมาณ 90 แล้วก็ ให้ดูความไวในการโฟกัส ความชัดเจนของภาพนะครับ ว่า ชัดเจนแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวลองซูมนะครับ ซูมแล้วก็ pan ก้มเงยไปด้วยในตัวนะครับ นี่นะครับ ซูมเข้าไปนะครับ ซูมเข้าไป นะเห็นตัวอักษรชัดเลยนะครับ ครับ ซูมออกนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับกับ กล้อง ที่ ราคาระดับนี้นะครับ แล้วก็เป็น pan tilt ซูมให้ดูตัวอักษรชัดๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่านออกเลยนะครับ นี่นะครับ นะครับ นะครับ ความเร็วในการโฟกัสนะครับ ถือว่าทำงานค่อนข้าง ใช้ได้ดีเลยนะครับ อ่านออกทุกตัวนะครับ ซูมเอานะครับ ก็ นี้เป็น ผ่านตัวนี้ผ่าน Extender ระยะ 70 เมตรด้วยนะครับ ไม่ได้ต่อ HDMI ตรงนะครับ ต่อผ่าน สายแลนอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ ให้ดูการทำงานของมันนะครับ แล้วก็สั่งผ่านรีโมท ผ่าน IR ของ Extender ด้วยนะครับ ก็ถือว่าทำงานได้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับสำหรับเจ้ากล้องตัวนี้ ก็เก็บไว้พิจารณาอีกตัวหนึ่งนะครับ
ครับ เมื่อกี้ก็อัดอย่างง่ายเลยนะครับ ก็ใช้ไมโครโฟนนะครับ ต่อเข้าที่ ATEM โดยตรงนะครับ แล้วก็ใช้รีโมทคอนโทรลเนี่ย control กล้อง แล้วก็บันทึกผ่าน ATEM เข้า เจ้าฮาร์ดดิสก์ SSD ของ Samsung โดยตรงนะครับ แล้วก็ใช้กล้องผ่าน Extender นะครับ test งาน Pan Tilt Zoom นะครับ ก็เดี๋ยวกดให้ดูอีกรอบนะครับ ก็คือผ่านเจ้าตัว Extender นะครับ ก็ ใช้งานนะครับเนี่ยครับ pan นะครับ ซูม นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่วันนี้ test ก็คือผมเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับ จนตอนนี้ณเวลาที่อัดอยู่เนี่ย 1 ทุ่ม 50 นาทีนะครับ run ยาวเลย 8-9 ชั่วโมงแล้วนะครับ เพราะว่าลูกค้าที่จะเอาไปใช้เนี่ย เขาซูมกับต่างประเทศระยะการใช้งาน 7-8 ชั่วโมงต่อวันนะครับ อันนี้เราเปิดทิ้งไว้ยาวเลยตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะครับ ไม่มีภาพดับไม่มีภาพหายนะครับ